28 กรกฎาคมมหาสวัสดิ์ พูนพิพัฒน์พระบารมีศรีสยาม เรืองบุญญาองค์ราชันขวัญเขตคาม ยิ่งบุญรามพินโยยศปรากฏไกล พระราชกิจดลสุขสารทุกย่านถิ่น เย็นแผ่นดินอุ่นดวงมารเกินขานไข เฉลิมรัฐเฉลิมชนเฉลิมชัย ดำรงพระทัยจักรีวงศ์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสุพิชชายนสำอาง นายกสโมสรบุคลากรมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา พร้อมด้วยคณะกรรมการสโมสรบุคลากร มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา